โถ่ไอ้เสือจะเห่า
อุ้ย กล้อง
เรียบร้อย
หลุดมันเพิ่งงับ
ตัวใหญ่ตัวกิโลโลกว่าตัวใหญ่ด้วย
กัดเลยอ่ะ
หลุดอ่ะ
เออ
โอ้เสียดาย
งับเหยื่อจานเกี้ย
กล้าดมไปดิหมาใหญ่อะ
ไม่คือขายจริง
นี่นี่เราได้ติดของจริงติดแล้วติดแล้วดู มาแล้วลากมาแล้ว โอ้ไม่รอดรอบนี้ รอบนี้ไม่รอดติดหลุดเลยอุ้ย หลุดตรงนี้พอดีโอ้โหเกือบแล้ว ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ขึ้นมาดูหน่อยขึ้นมาดูหน่อย
เดินได้ชัดเยอะ
ขึ้นหน้าเลยขึ้นหน้าเลย
ตรงนี้ก็วุบเลย จับเลยไม่กลัว
นี่ฮะตัวใหญ่ดู ไซส์งามๆเลยครับดูครับเป็นไง
พูดพูดแล้วขัดคำ ไหนงามเลยเนี่ย
ดูดูดู กัดติดแล้วผม
ปลาที่ไหนกินยากบอกเราที่อาจารย์ขึ้น
ไม่หลุดฮะดอกนี้
นี่ระดับโปรเหรอ
สุดยอดสุดยอด เอาไหนล่ะ
ใส่ใส่ถุงใส่ถุงขอทาง
ฮะ ได้จนได้นะฮะตรงนี้ผมได้มาตัวหนึ่งฮะ นี่ฮะโอ้โหไซส์กำลังงามแล้วผม ไซส์สวยฮะไซส์สวยดูครับ นี่ตกมาได้ฮะเป็นไงได้เมื่อกี้นะเสียดายครับถ่ายไม่ทัน ได้แต่ตอนวัดขึ้นฮะ ในที่สุดนะฮะแล้วก็พิชิตจุดนี้ตรงได้ครับผมบ่อนี้ฮะเราทำสำเร็จแล้วผมได้มาตัวหนึ่งแล้วฮะ หลังจากที่เราพยายามมาบ่อยครั้งนะฮะเพื่อที่จะได้ครับผมมารอบนี้เราได้แล้วครับ นี่
ดีใจยังดีใจยัง
นี่ไง ดีใจครับผมดู
มันสั้นมันสั้น
มันซ่อนตัวน้อยมันติดให้เราฮะ
ที่ชิบอกนี่ได้ระดับปฏิ ดูดิ ไม่ถ่ายเมื่อกี้
เอ้าพลาดแล้ว
ไม่ทัน อะไรอีกอะ
ขาด
ฝั่งหัว
กล้องถ่ายไม่ทันครับ
ค่ะ
ตัวใหญ่ครับ
ตัวเมื่อกี้เหรอ
เออ
ต่อจากเมื่อกี้นะ
เออ
โอ้
อ้าว
ไม่ได้ถ่าย
หลุดไปแล้วเหยื่อ
ไปงานคาบไปเลย
อ๋อ
เสียดายเหยื่อเนาะ
เหยื่อหมดแล้วด้วย
แล้วก็เสียดายปลาด้วยไม่น่าเลย
เว้ย
ใครโยน